สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านน้องปองนะครับไร่ สวนปุญยิสาครับหลังจากที่ได้เห็นน้องนะครับได้ นะครับเป็นรถเข็นครับแล้วน้องก็มาปรับเป็นแบบนี้ครับปั่น แล้วก็นี่ครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้จะมีพวงมาลัย นะครับ เลี้ยวเวลาเลี้ยวเราก็หมุนแบบนี้ครับหมุนแบบนี้เนี่ยครับหมุนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถอยหลังได้ด้วยนะครับถอยหลังก็เพียงแค่สลับขาถอยหลังออกไปแบบนี้อันนี้คือเดินหน้า ถอยหลังเนี่ยนะครับ พื้นที่แคบๆสามารถที่จะเลี้ยวหมุนได้ครับแบบนี้ โอเคเลยนะครับ ตอนแรกรถคันนี้จะเป็นรถพลังงานไฟฟ้าครับแต่เนื่องจากว่าน้องก็ถอดพลังงานโซลาร์เซลล์ครับไปใช้ในสวนนะครับก็เลยนะครับเอามาใส่ในเรื่องของฟันเฟืองที่มันเป็นแบบการปั่นเพื่อที่จะแบบเอาไว้ใช้ในเรื่องของสวนเกษตรต่อไปนะครับเป็นแบบนี้ ไม่ได้ทำขายครับน้องพยายามที่จะทำให้ใช้ในเรื่องของการที่จะบริหารจัดการในสวนได้เนี่ยพวงมาลัย แล้วก็จะมี ฟันเฟืองเข้าสู่ในเรื่องของนะครับขับให้ล้อมันหมุนซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ครับก็จะมีเบรกมือถ้าเราในกรณีที่เราดึงเบรกปุ๊บ เบรกก็จะทำงานครับนี่เบรกอยู่ตรงนี้ นั่นครับเบรกจะทำงาน หยุดนะครับแล้วก็เกียร์ครับอันนี้เป็นเกียร์ เวลาดึงปั๊บตรงนั้นก็จะเกาะเข้ากับ หนุนครับฟันเฟือง มันก็จะเกิดการเกาะเข้ากัน ก็เป็นระบบในการขับเคลื่อนแบบง่ายๆครับ ก็จะเป็นพวกในเรื่องของ ฟรีรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ธรรมดาครับแบบนี้เห็นไหมครับ เดินหน้าถอยหลังได้ นี่ครับอย่างน้อยเด็กก็จะปั่นเล่นครับความเร็วไม่มากครับสามารถที่จะแบบไปสวนไปขนผักขนอะไรมาได้เนาะ สบายเลย
ควบคุมได้ง่ายสบายสบาย
และที่สำคัญถ้าอยากจะออกกำลังกายแบบนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ไปเป็นครอบครัวได้นะครับขนผักขนปุ๋ยได้นะครับนี่ครับ รายละเอียดในเรื่องของรถคันนี้ครับน้องเคยรีวิวแล้วครับอยู่ที่ไร่สวนปุญยิสาครับโดยน้องปองแล้วก็น้องปุ่มครับวันนี้มาที่สวนแล้วก็ มาได้เห็นกันครับล้อก็จะเป็นล้อมอเตอร์ไซค์ครับแบบนี้ ไฟหน้าเห็นไหมครับ <laughs> ไปเอาอะไรนะมาใส่เป็นไฟหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับอะไรนะ ใส่ผักใส่อะไรอ่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นชามเป็นอะไรใส่แบบนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น รถจากไฟเก่านะครับเรียบร้อยเลยครับ
เด็กๆก็ปั่นได้นะ
เด็กๆก็ปั่นได้เด็กๆชอบเลยแบบนี้นี่ครับ พวงมาลัยเบรกครับนั่นไง ล้อหลังจะเป็นแบบนี้อันนี้คือ ระบบเฟืองระบบเกียร์เขาจะเป็นแบบนี้ครับเอาโซ่จากโซ่มอเตอร์ไซค์ครับมาใส่ โอเคเลยครับ ที่นี่ครับสวนปุญยิสานะครับ ของน้องปองนะครับแล้วก็น้องปุ้ม โอเคครับผมมารีวิวกันนี่ คิดเองทำเองครับประดิษฐ์เองครับ โอเคครับผม แจ่มเลย ปั่นนี่สบายๆเลยเนาะถอยหลังคือแบบอย่างเช่นพื้นที่โค้งๆแคบๆแบบนี้สามารถเลี้ยวได้เนาะกลับหัวได้
ปั่นใช่แล้วปั่นสบายกว่าจักรยานทั่วไปคือไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะชิว
แค่นั้นเอง เป็นแบบนี้เลย โอเคครับผม